9 โมงเศษๆทักทายคนที่เข้ามาชม ไลฟ์อยู่ขณะนี้ด้วยนะคะส่งข้อความเข้ามาคุยสอบถามข้อมูลล่วงหน้าได้ก่อนเลยนะคะตอนนี้นักอุตุของเราพร้อมแล้วค่ะ
ติดตามฟังลูกทุ่งอินดี้นำเสนอข่าวพยากรณ์อากาศสดตรงจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออก
คุณชนุพงศ์สวัสดีค่ะ
ผมสวัสดีครับสวัสดีคุณสุภดีผู้ชมผู้ฟังทุกท่านนะครับสวัสดีครับ
ค่ะเช้าวันที่ท้องฟ้าปลอดโปร่งแล้วก็อากาศดีแจ่มใสนะคะคุณชนุพงศ์วันนี้วันพุธกลางสัปดาห์แล้วแป๊บเดียวนะคะวันพุธแล้ว <chuckles>
ใช่ครับก็ข้าราชการแล้วก็พนักงานก็เพิ่งดีใจไปครับเงินเดือนเพิ่งออกเมื่อวานครับ
อ๋อเหรอ
น่าจะ
<chuckles>
ใช้สอยอย่างเต็มที่ครับเดือนนี้ก็เงินเดือนออกไวหน่อยครับเพราะมันมี28วัน
<laughs> ดีใจด้วยนะคะ <chuckles> เงินเดือนออกเมื่อวานใช่ไหมคะตอนนี้เงินในกระเป๋าเหลือเท่าไหร่นะคะ
ครับ ก็
50-50
มาเร็วไปเร็วครับใช่ครับ
<laughs> โอเค <chuckles> เงินเดือนออกเร็วดิฉันยังไม่รู้เลยว่าเงินเดือนดิฉันอยู่ตรงไหนค่ะคุณ <laughs> ไม่รู้เลยค่ะว่าเงินเดือนอยู่ตรงไหนนะคะใครช่วยบอกดิฉันหน่อยอะ เริ่มต้นกันสำหรับภาพแรกค่ะภาพแผนที่อากาศผิวพื้นในวันพุธวันนี้ค่ะ
ครับสำหรับภาพแผนที่อากาศผิวพื้นนะครับที่เวลา 1 นาฬิกาของวันนี้นะครับก็ยังคงเห็นตัวมวลอากาศเย็นนะครับกำลังค่อนข้างแรงนะครับปกคลุมอยู่ทางด้าน ประเทศไทยตอนบนแล้วก็ทะเลจีนใต้นะครับในขณะที่ยังคงมีลม ตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยพัดปกคลุมในพื้นที่อ่าวไทยแล้วก็ภาคใต้อยู่นะครับทำให้ ฝนเนี่ยยังคงมีได้ค่อนข้างเยอะนะครับในโซนทางด้านจังหวัดชุมพรสุราษฎร์ธานีนะครับส่วนตอนล่างเนี่ยฝนก็ค่อนข้างจะลดน้อยลงไปนะครับเหลือแค่เป็นลักษณะตัวลมนะครับที่พัดเข้ามายัง มีลมกำลังแรงอยู่นะครับในช่วง
ค่ะ
วันนี้นะครับ
คุณธนพรสวัสดีทักทายในเพจ INDY FM นะคะเป็น FC ของคุณชนุพงศ์ตัวจริงมากๆนะคะเรามาต่อกันที่ลักษณะของภาพถ่ายดาวเทียมค่ะ
ครับสำหรับภาพถ่ายดาวเทียมนะครับช่วงเช้าวันนี้กลุ่มเมฆนะครับมีค่อนข้างที่จะหนาแน่นนะครับโดยเฉพาะในพื้นที่ ภาคใต้ตอนบนถึงภาคใต้ตอนกลางนะครับก็เป็นลักษณะตัวเมฆฝนนะครับที่มีการปกคลุมอยู่นะครับในพื้นที่จังหวัดชุมพรและก็สุราษฎร์ธานีนะครับ
ค่ะเราไปต่อกันที่ภาพตรวจอากาศด้วยเรดาร์ของ ชุมพรค่ะ
ครับสำหรับผลการตรวจอากาศด้วยเรดาร์ชุมพรนะครับก็เห็นเป็นกลุ่มฝนกำลังปานกลางถึงกำลังแรงนะครับมีการปกคลุมอยู่นะครับในพื้นที่จังหวัดชุมพรนะครับแล้วก็สุราษฎร์ธานีนะครับและยังมีกลุ่มฝนที่กำลังตามหลังมาอย่างต่อเนื่องนะครับที่จะเข้าปกคลุมในพื้นที่ดังกล่าวได้คือเป็นระหว่างรอยต่ออำเภอ ทางตอนล่างของจังหวัดชุมพรนะครับกับทางตอนบนของจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับต้องระวังเกี่ยวกับฝนตกหนักที่ในช่วงเช้าวันนี้นะครับแล้วก็มีลมกระโชกแรงเข้ามาประกอบด้วยนะครับยังเป็นกลุ่มฝนที่เป็นเข้าไปเป็นแนวอยู่นะครับณขณะนี้นะครับ
ค่ะ ไปต่อกันที่ภาพตรวจอากาศด้วยเรดาร์ของสทิงพระสงขลาค่ะ
ครับสำหรับผลการตรวจอากาศด้วยเรดาร์สทิงพระจังหวัดสงขลานะครับ ช่วงเช้าวันนี้ก็เห็นเป็นกลุ่มฝนกำลังอ่อนถึงกำลังปานกลางนะครับมีการปกคลุมเป็นบางพื้นที่นะครับของจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับพัทลุงสงขลาปัตตานี ยะลาและก็นราธิวาสนะครับส่วนตัวกลุ่มฝนที่ตกหนักๆเนี่ยยังไม่เห็นนะครับในช่วงเช้าวันนี้ก็ทำให้ฝนในพื้นที่ภาคใต้ตอนล่างเนี่ยยังคงน้อยกว่าทางด้านภาคใต้ตอนบนครับ
แล้วก็ดูเหมือนว่าตอนนี้ในเช้าวันนี้อากาศในพื้นที่เทศบาลนครหาดใหญ่ท้องฟ้าปลอดโปร่งอากาศดีแจ่มใสทีเดียวค่ะคุณชนุพงศ์คะ
ครับก็เช่นเดียวกันกับในโซนพื้นที่อำเภอเมืองนะครับวันนี้ค่อนข้างที่จะแจ่มใสเริ่มเห็นแสงแดดมีการส่องลงมามากขึ้นจาก ช่วงวันสองวันที่ผ่านมานะครับ
โอเค ตอนนี้ได้เวลาที่เราจะนำคนที่ติดตามฟังอยู่ FM 107.75 MHz หาดใหญ่เข้ามาชมข้อมูลการไลฟ์นะคะ พยากรณ์อากาศของภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะคะ ในช่องอีกหนึ่งช่องทางคือในช่อง TikTok ของเรานะคะ ตอนนี้ศูนย์เข้ามาจอยเรียบร้อยแล้วนะคะ โอเค คุณตุ๊กกี้สวัสดีค่ะ คุณตุ๊กกี้สวัสดีนะคะ โอเค แป๊บหนึ่งนะคะนักอุตุกำลังเข้ามาจอยกับเราในวันนี้นะคะ คุณจันสมสวัสดีค่ะนะคะ คุณ รำพึงหรือเปล่าคะ คุณปิงปองสวัสดีค่ะ มีคนเข้ามาดูเราเลยนะคะ เรากำลังจะนำเสนอพยากรณ์อากาศนะคะสำหรับเช้าวันพุธวันนี้ค่ะ คุณรำพึงขอบคุณมากเลยนะคะ คุณชนุพงษ์เข้ามาได้ไหมคะ แป๊บหนึ่งนะคะ 9 โมงเศษๆเราออกอากาศสดพยากรณ์อากาศนะคะ สดตรงจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออกค่ะ คุณนภาสวัสดีค่ะ คุณบิ๊กอะไรสักอย่างนะคะ บิ๊กบูนสวัสดีค่ะ คุณรินสรัญญาสวัสดีค่ะนะคะ รอกันแป๊บหนึ่ง อินไว้ไปแล้วค่ะ คุณชนุพงษ์คะ
มาแล้วครับ
โอเคนะคะ ร้านข้าวแกงต้นกล้าสวัสดี โอ้เข้ามาชมพยากรณ์อากาศด้วยขอบคุณมากเลยนะคะ ตอนนี้นักอุตุพร้อมที่จะเข้ามารายงานข่าวพยากรณ์อากาศสดตรงจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออก โอเค หน้าคุณชนุพงศ์โผล่เข้ามาแล้วนะคะ เอาละค่ะคุณชนุพงศ์ค่ะ เราไปต่อกันที่รายงาน พยากรณ์อากาศของโซนภาคใต้ฝั่งตะวันออกค่ะ
ครับสำหรับพยากรณ์อากาศนะครับในพื้นที่ภาคใต้ฝั่งตะวันออกวันนี้นะครับถึงแม้ว่าฝนจะเริ่มที่จะมีการกระจายตัวลดน้อยลงไปนะครับแต่ในบางพื้นที่เนี่ยยังคงมีลักษณะของตัวฝนตกหนักถึงหนักมากได้อยู่นะครับก็คือในพื้นที่จังหวัดชุมพรสุราษฎร์ธานีเนี่ยต้องเฝ้าระวังนะครับเกี่ยวกับฝนตกหนักถึงหนักมากซึ่งถ้าดูจากภาพ ตรวจอากาศด้วยเรดาร์ชุมพรเมื่อสักครู่นี้ก็เห็นเป็นกลุ่มฝนกำลังแรงที่มีการเคลื่อนตัวเข้าไปปกคลุมอยู่นะครับยังไงก็ต้องเฝ้าระวังเกี่ยวกับน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากที่มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้อยู่นะครับในช่วงวันนี้ถึงแม้ว่าลักษณะของฝนจะลดน้อยลงไปนะครับส่วนใน พื้นที่จังหวัดอื่นๆนะครับฝนก็ดูเหมือนว่าจะเบาบางลงไปนะครับแต่การกระจายตัวยังคงอยู่ในเกณฑ์60%นะครับส่วนฝนตกหนักมากเนี่ยที่เจอกันในช่วงวันสองวันที่ผ่านมาเนี่ยดูแนวโน้มแล้วเนี่ยโอกาสยังค่อนข้างจะลดน้อยลงไปนะครับในช่วงวันนี้นะครับ
ค่ะ
ที่ยังคงต้องเฝ้าระวังอยู่นะครับก็คือเกี่ยวกับคลื่นลมนะครับทางด้านหน้าชายฝั่ง อ่าวไทยตอนบนเนี่ยคลื่นยังคงสูงในเกณฑ์ประมาณ2เมตรนะครับถ้ามีฝนฟ้าคะนองเข้ามาปกคลุมเนี่ยสูงได้มากกว่า2เมตรนะครับสำหรับทางด้านอ่าวไทยตอนล่างเนี่ยคลื่นลมยังถือว่าอยู่ในเกณฑ์กำลังค่อนข้างแรงอยู่นะก็คือคลื่นสูงได้ 2-3 เมตรนะครับถ้ามีฝนฟ้าคะนองก็สูงได้มากกว่า3เมตรนะครับยังไงก็ขอให้พี่น้องชาวเรือนะครับโดยเฉพาะเรือเล็กเนี่ยขอให้งดออกจากฝั่งไว้ก่อนนะครับในช่วงวันนี้นะครับ
คุณนราสวัสดีค่ะ คุณกิตติพจน์คุยมาจากอำเภอนาทวี น่าจะรอข้อมูลพยากรณ์อากาศของจังหวัดสงขลาใช่ไหมคะ คุณเหมียวสวัสดีค่ะ คุณธนพรเข้ามาจอยใน TikTok เรียบร้อยแล้ว ขอบคุณมากเลยนะคะ คุณธนพร เดี๋ยวนี้คุณธนพรเธอคล่องมากเลยนะคะ เธอเข้าไปทักทุกช่องทางของเรา ขอบคุณมากเลยค่ะ เห็นไหมคะ คุณธนพรก็เรียนรู้ไปพร้อมเราเลยค่ะ คุณชนุพงศ์ <laughs> เร็วมาก
ครับขนาด ผู้รายงานยังทำงานยังค่อนข้างจะไม่ค่อยกดไม่ค่อยทันอยู่ครับคุณธนพลก็ยังตามมาได้ทันอยู่ก็โอเคครับ
<laughs> น่ารักมาก
ถือว่ายอดเยี่ยมครับ
ยอดเยี่ยมมากเลยนะน่ารักมากเลยนะคะ
ใช่น่ารักมากครับ ครับ
คุณนาราจะเข้ามาชมในช่องก็ได้นะคะ และอย่าลืมเข้ามาชมแล้วอย่าลืมกดหัวใจรัวๆมาให้คุณชนุพงศ์ด้วย เอาละค่ะ เราจะไปต่อกันที่พยากรณ์อากาศของจังหวัดสงขลา เพราะว่าคุณกิติพจน์น่าจะรอฟังคำตอบอยู่อะค่ะ
ครับสำหรับพยากรณ์อากาศนะครับในพื้นที่จังหวัดสงขลาวันนี้นะครับฝนก็ยังอยู่ใน เกณฑ์60%ของพื้นที่นะครับและมีโอกาสที่จะเจอกับฝนตกหนัก ได้บางแห่งนะครับส่วนใหญ่อยู่ในทางด้านของ อำเภอระโนดนะครับกระแสสินทิงพระสิงหนครนะครับอำเภอเมืองและก็จะนะเทพานะครับส่วนอีกชั้นในเข้ามาคือในพื้นที่นาหม่อมหาดใหญ่บางกล่ำควนเนียงและก็ตะภูมินะครับยังมีโอกาสที่จะเจอกับฝนตกหนักได้นะครับแต่ปริมาณแล้วก็การกระจายเนี่ยดูเหมือนว่าจะ เบาบางและลดน้อยลงไปจากเมื่อวานนี้นะครับก็ไม่ต้องเป็นกังวลนะสำหรับใครที่
ค่ะ
เผชิญกับอุทกภัยในช่วงวันสองวันที่ผ่านมานะครับณวันนี้ไปเนี่ยฝนก็ดูแนวโน้มว่าจะลดน้อยลงไปแล้วนะครับ
อือฮึ
แต่ที่ยังคงน่าเป็นห่วงอยู่คือลมนะครับลมยังค่อนข้างที่จะแรงนะครับโดยเฉพาะ
แรงอือฮึ
คลื่นลมนะครับหน้าชายฝั่งจังหวัดสงขลาวันนี้ยังคงอยู่ในเกณฑ์ 2-3 เมตรนะครับถ้ามีฝนฟ้าคะนองเข้ามาร่วมด้วยเนี่ยสูงได้มากกว่า3เมตรซึ่งยังคงค่อนข้างจะเป็นอันตรายนะครับใครจะไปท่องเที่ยวนะครับหรือว่าแม้ว่าจะเป็นพี่น้องชาวเรือชาวประมงนะครับก็ค่อนข้างที่จะ
ค่ะ อือฮึ
อันตรายอยู่เหมือนกันนะสำหรับการเดินเรือในช่วงวันนี้นะครับยังไงถ้าเกิดเป็นเรือเล็กบริเวณหน้าชายฝั่งจังหวัดสงขลาเนี่ยขอให้งดออกจากฝั่งไว้ก่อนนะครับในช่วงวันนี้นะครับ
ค่ะ
สำหรับอุณหภูมิสูงสุดนะครับก็อยู่ประมาณ31องศาเซลเซียสนะครับอุณหภูมิต่ำสุดก็อยู่ประมาณ26องศาเซลเซียสนะครับ
ค่ะคุณมานตาสวัสดีนะคะที่เข้ามาชมอยู่ในเช้าวันนี้รวมถึงคุณ อวยชัยคุยมาจากชัยบุรีสุราษฎร์น้องกุ้งคุยมาจากทุ่งสง นครศรีธรรมราชค่ะทุ่งสงแล้วก็ชัยบุรีเป็นยังไงบ้างคะคุณชนุพงศ์
ครับในพื้นที่อำเภอชัยบุรีนะครับจังหวัดสุราษฎร์ธานีวันนี้ฝนค่อนข้างจะลดน้อยลงไปนะครับถ้าดูจาก ภาพเรดาร์ตรวจอากาศชุมพรเนี่ยจะเห็นกลุ่มฝนจะเข้าไปแถบทางด้านของอำเภอ ท่าชนะชัยยาท่าฉางซะมากกว่านะครับคือตอนบนๆนะครับส่วนชัยบุรีเนี่ย ก็จะมีโอกาสมีฝนเกิดขึ้นได้นะครับในช่วงเวลา บ่ายๆถึงช่วงเย็นๆนะครับแต่เป็นระดับฝนที่ตกไม่หนักนะครับเป็นฝน
ค่ะ
ตกเบาๆได้นะครับเช่นเดียวกับในพื้นที่อำเภอทุ่งสงนะครับวันนี้ฝนก็ค่อนข้างน้อยนะจะมีระดับกลุ่มฝนตกเล็กน้อยได้นะครับในช่วงเวลาบ่ายถึงช่วงค่ำนะครับฝนหนักๆก็ค่อนข้างที่จะมีโอกาสตกได้น้อยแล้วนะครับในวันนี้
อือฮึ ค่ะ อือฮึ ค่ะไปต่อกันที่นะคะรายงานอุณหภูมิสูงสุดนะคะของภาคใต้เมื่อวานนี้ค่ะ
ครับสำหรับรายงานอุณหภูมิสูงสุดนะครับบริเวณภาคใต้เมื่อวานนี้อยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดสตูลนะครับวัดได้ 33.0 องศาเซลเซียสนะครับส่วนถ้าเป็น ในพื้นที่ภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะครับสูงที่สุดเมื่อวานนี้อยู่ที่อำเภอกาญจนดิษฐ์นะครับจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับวัดได้ 31.2 องศาเซลเซียสนะครับอุณหภูมิก็ถือว่า
ค่ะ
ไม่มีไหนที่ไหนเลยนะครับที่เกิน 33 เนื่องจากลมค่อนข้างที่จะพัดแรงนะครับทำให้การระบายความร้อนทำได้ค่อนข้างดีนะครับอากาศก็ไม่ถือว่าร้อนมากนักนะครับก็ยังคงมีอากาศ เย็นๆสบายๆนะครับก่อนที่เราเข้าสู่ฤดูร้อนนะครับในวันที่ 28 กุมภาพันธ์นี้ในช่วงนี้ก็มีอากาศเย็นๆสบายๆอยู่นะครับ
ค่ะทักทายคนที่เข้ามาชมใหม่คุณหนิงนะคะแล้วก็คุณฟันต้าคุณน้องเนมนี่นะคะที่ชมอยู่ในเวลานี้นะคะขอบคุณมากเลยค่ะขณะนี้คุณชนุพงษ์พจนไกรนักอุตุนิยมวิทยาชำนาญการทำหน้าที่รายงานข่าวพยากรณ์อากาศสดตรงจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออกคุณวันชัยสวัสดีค่ะคุณเบลล่าสวัสดีนะคะเราไปต่อกันที่รายงานอุณหภูมิต่ำสุดภาคใต้ของวันนี้ค่ะ
ครับสำหรับรายงานอุณหภูมิต่ำสุดนะครับบริเวณภาคใต้นะครับเช้าวันนี้อยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรีนะครับวัดได้ 20.0 องศาเซลเซียสนะครับก็เป็นอุณหภูมิที่ต่ำที่สุดเช้าวันนี้นะครับซึ่งก็เข้าข่ายอยู่ในเกณฑ์อากาศเย็นด้วยนะครับในโซนทางด้านจังหวัดเพชรบุรีนะครับโซนทางด้านหัวหินนะครับในพื้นที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับ
ค่ะคุณพลอยสวัสดีค่ะคุณประจูสวัสดีค่ะคุณปันปันคุณตุ๊สวัสดีค่ะไปต่อกันที่ ปริมาณฝนสถานี24ชั่วโมง7โมงเช้าเมื่อวานจนถึง7โมงเช้าในวันนี้ค่ะ
ครับสำหรับรายงานปริมาณฝนนะครับจากการตรวจวัดโดยสถานีอุตุนิยมวิทยานะครับในขอบเขตของภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะครับเป็นการวัดปริมาณน้ำฝนนะครับ7โมงเช้าเมื่อวานถึง7โมงเช้าวันนี้นะครับ เกณฑ์กระจายฝนเนี่ยยังถือว่ามีการกระจายเกือบจะทุกจังหวัดนะครับในพื้นที่ภาคใต้ฝั่งตะวันออกครับเว้นเสียแต่ที่อำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาสที่ไม่มีรายงานฝนตกนะครับส่วนปริมาณเนี่ยส่วนใหญ่อยู่ในเกณฑ์ฝนเล็กน้อยถึงปานกลางนะครับแล้วก็มีรายงานฝนหนักเข้ามาด้วยนะครับในพื้นที่จังหวัดชุมพรนะครับคือในที่อำเภอเมืองนะครับแล้วก็ในพื้นที่อำเภอสวีนะครับซึ่งก็เป็นฝนที่มากที่สุดเมื่อวานนี้นั่นเองครับคือวัดได้
ค่ะ
46.3 มิลลิเมตรนะครับซึ่งก็ยังคงอยู่ในเกณฑ์ฝนตกหนักอยู่นะครับแล้วก็ในช่วงวันนี้ก็มีโอกาสที่เจอกับฝนหนักได้เช่นเดียวกันนะครับจากข้อมูลที่เราได้รับชมไปในช่วงข้างต้นนะครับยังไงพี่น้องประชาชน
ค่ะ ที่ติดตามฟังอยู่อือฮึ
นะครับในพื้นที่ จังหวัดชุมพรนะครับจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับวันนี้ยังคงต้องเฝ้าระวัง อันตรายที่มาจากฝนตกหนักได้นะครับบางพื้นที่อาจจะเจอกับหนักมากได้ด้วยนะคลื่นก็จะมากกว่า 90 มิลลิเมตรขึ้นไปนะครับยังไงต้อง ระวังนะครับฝนที่ตกสะสมก่อนหน้านี้นะครับอาจจะมีน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากน้ำล้นตลิ่งเกิดขึ้นได้นะครับยังไงต้องระมัดระวังกันอยู่นะครับ
ค่ะ คุณเอโกะนะคะคุณพิมพ์ชนกโรงเรียนของหนูนะคะแล้วก็คุณตุ๊น้องออกัสรวมถึงคุณเอโกะคุณสมปองคุณเล็กคุณมานะคะคุณบังทิพยประกันภัยคุณพลนะคะ คุณเจ๊แอมมี่ยิปโซเข้ามาดูเราเยอะแยะไปหมดเลยค่ะคุณชนุพงษ์คะขอบคุณมากๆเลยตอนนี้หน้าของชนุพงษ์หายไปแล้วนะคะเราจะต้องทิ้งท้ายพยากรณ์อากาศในเช้าวันนี้อยากจะบอกอะไรให้กับพี่น้องประชาชนที่ติดตามฟังอยู่อ๋อคุณน้องกุ้งจากทุ่งสงคุยเข้ามานะคะบอกว่าตอนนี้ทุ่งสงฝนกำลังตกเลยนะคะน่านอนมาก น่านอนเลยเหรอตอนนี้ทำงานค่ะกุ้งพี่ต้องทำงานนะคะอย่ามาชวนพี่นอนตอนนี้
ครับ
<laughs> โอเค เป็นไงคะเขาบอกว่าทุ่งสงน่านอนนะคะเราหาดใหญ่สงขลาเราต้อง
ใช่แล้วก็
ทำงาน
ใช่อิจฉาครับต้อง ลุกขึ้นมาทำงานนะครับนี่ก็9 โมงกว่าๆก็ถ้าเกิดได้นอนต่อจนถึงสัก10 โมงก็น่าจะ
<laughs>
เป็นสิ่งที่ดีนะครับใช่ก็ตื่นมาสักแป๊บหนึ่งอาบน้ำแล้วก็ไปทานข้าวเที่ยงก็เข้าล็อกเข้าจังหวะพอดีเลยครับ
เขาล็อก เขาล็อกคือ
ใช่
<laughs> โอเค คุณโอเคน่านอนมากโอเคนะคะขอบคุณที่คุยเข้ามาสำหรับในทุกๆช่องทางนะคะที่เรานำเสนอพยากรณ์อากาศในเช้า วันนี้นะคะถามปิดท้ายสักหน่อยค่ะพี่น้องชาวเรือชาวประมง
ครับ
<laughs> พี่น้องชาวเรือชาวประมงในช่วงวันนี้พรุ่งนี้สถานการณ์พอฝนเริ่มจะน้อยแล้วเป็นยังไงบ้างคะคุณชนุพงศ์
ครับพอฝนเริ่มเบาบางลงครับคลื่นลมก็ยังมีกำลังแรงต่อเนื่องอยู่นะครับไปอีกสักวันสองวันนะครับหลังจากนี้นะครับยังไงก็ ยังคงต้องเตือนนะครับเกี่ยวกับพี่น้อง ชาวเรือชาวประมงนะครับโดยเฉพาะเรือเล็กเนี่ยขอให้งดออกจากฝั่งไว้ก่อนนะครับเนื่องจาก คลื่นลมค่อนข้างจะแรงนะครับถ้าเกิด ท่านใดเนี่ยฝ่าฝืนออกไปนะครับหรือว่าพยายามที่จะเดินเรือเนี่ยก็อาจจะเกิดความอันตรายเกิดขึ้นได้นะครับและมีความเสี่ยงที่จะต่อชีวิตและทรัพย์สินนะครับยังไงในช่วงวันสองวันนี้นะขอให้งดออกจากฝั่งไว้ก่อนสำหรับพี่น้องชาวเรือชาวประมงโดยเฉพาะเรือเล็กนะครับ
ค่ะเพราะฉะนั้นใครที่ติดตามฟังพยากรณ์อากาศอยู่ในเช้าวันนี้นะคะก็ได้รับทราบข้อมูลไปพร้อมๆกันนะคะน้องไอเอหรือเปล่าคะสวัสดีค่ะคุณประทีปสวัสดีค่ะคุณภัทรวดีสวัสดีนะคะนี่เป็น คนที่เข้ามาชมข้อมูลพยากรณ์อากาศสำหรับในเช้าวันนี้นะคะเราต้องขอบคุณทุกคอมเมนต์ที่พูดคุยกับเราในช่วงชั่วโมงนี้ด้วยนะคะแล้วก็ต้องขอบคุณคุณชานุพงษ์พจนไกรนักอุตุนิยมวิทยาชำนาญการที่เข้ามาทำหน้าที่รายงานข่าวพยากรณ์อากาศสดตรงจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออกคนที่ชมไลฟ์อยู่ในช่อง TikTok ตอนนี้มีข้อมูลอะไรจะสอบถามคุณ ชานุพงษ์เพิ่มเติมส่งข้อมูลเข้ามาสอบถามได้เลยสวัสดีครับใครเอ่ยนะคะคุณประทีปหรือเปล่าคะคุณประทีปจะถามข้อมูลอะไรคุณชานุพงษ์รีบสอบถามนะคะเดี๋ยวคุณชานุพงษ์จะได้ตอบให้นะคะชมพยากรณ์อากาศจากพื้นที่ไหนนะคะก็สามารถที่จะสอบถามเข้ามาได้เพราะว่าขณะนี้เรารายงานข่าวพยากรณ์อากาศสดตรงจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะคะแล้วก็มีอีกคนหนึ่งที่เข้ามาชมอยู่ตอนนี้เอาเป็นว่านะคะเดี๋ยวสามารถถามได้ในขณะที่เรากำลังจะนำเสนอพยากรณ์อากาศนะคะส่วนเรานะคะตอนนี้คุณชนุพงศ์เดี๋ยวคุณชนุพงศ์อย่าเพิ่งออกจากช่องนะคะเดี๋ยวเผื่อว่าใครเข้ามาชมย้อนหลังแล้วเดี๋ยวเราตอบนะคะหลังไมค์ย้อนหลังกันได้ค่ะขอบคุณทุกคอมเมนต์ที่ร่วมพูดคุยกับเราในเช้าวันนี้ค่ะ
ติดตามฟังข่าวพยากรณ์อากาศได้ใหม่ในครั้งต่อไปร่วมสนับสนุนโดยศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออก 074 311 760
Listen live on indy.onair.1.
INDY FM, the radio professional.